สวัสดีครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับบุญนำโชคนะครับผม บุญนำโชคจะพาทางพี่น้อง FC นะครับผม จะไปตาม บ่าวเซียงครับ หลังตัวเลขบ่าวเซียงเนี่ย เข้าวิ่ง6นะครับผม มีนายทุนใหญ่สั่งตามบ่าวเซียงด่วน หลังนายทุนใหญ่ท่านนี้นะครับผม มักเล่นสายวิ่งสายแลนว่าสันเถาะ เรามาเห็นช่วงบ่าวเซียงบอกว่าเอา6ไปใส่หลักร้อยพอดีครับผม เราก็เลยไป แล่น6บน ไว้หลายอยู่ครับเพิ่นเลยโทรมาบอกข้างบุญนำโชค ไปตามบ่าวเซียงต่อให้นะเด้อ บุญนำโชคจัดให้ครับ เพราะว่า งวดนี้ ออกวิ่ง6แล้วก็เพิ่นจะเหลืออีกแค่3งวดนะครับ ที่เพิ่นจะบอกเดี๋ยวจังไดบุญนำโชคก็จะพาไปเบิ่งกันเลยครับ สวัสดีครับบ่าวเซียงครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมเอาบาทเนี่ย หลังจากเลขบ่าวเซียงนะครับผม เขาวิ่ง6มือนี่บุญนำโชคก็จะมาเฮ็ดคลิปสั้นๆให้ FC เบิ่งก่อนถามว่าเพิ่นสิฝันในมือนี่เลยบ่ เพิ่นคงบ่ฝันดอกครับ แต่ ก็จะมาติดตามกันไว้ เพราะว่า บ่าวเซียงเนี่ยจะให้เลข5งวด มันเข้ามาแล้วครับ2งวด เข้า03แล้วก็เข้าวิ่ง6สำหรับงวดต่อไปเนี่ยบ่าวเซียงสิเป็นจังใดสิมีแนวทางจังใดสิฝัน สิไปฝันมือใดสิไปลงไปคุยครับเมืองผีมือใด หรือจะไปเอาตัวเลขอยู่ไสเดี๋ยวกะจะ มาเบิ่งกันครับ เอาไอ้ พลาดไปนิดเดียวเนาะ
ครับ
สำหรับเลข2โตว คันคนตีเป็นนี่ว่าเอา7นี่ก็คือ1 3ก็คือ8ก็คือได้เลยสำหรับเลขบ่าวเซียงมันบ่
ครับ
แต่วิ่ง6นี่เข้าเต็มๆมีนายทุนใหญ่บอกให้บุญนำโชคเนี่ยมาตามบ่าวเซียง ว่าอย่าลืมเลขวิ่งเพิ่นเด้อเพราะว่าเพิ่นมักเล่นวิ่งดิ เพิ่นมาเห็นเลขบ่าวเซียงเนี่ย ที่บ่าวเซียงบอกว่าไอ้ ให้เอา6เนี่ยไปใส่หลักร้อยเนี่ยเพิ่นอัดเข่าคักๆเลยนายทุนใหญ่ภาคใต้เพิ่นนั่นล่ะเจ้าของสวนปาล์ม เพิ่นโทรมาด่วนพิเศษว่าซั่น จังใดก็ห้ามพลาดบ่าวเซียงว่าซั่นให้ไปตามอีก3งวดให้เด้อขอแค่3งวดนี่ละแคนๆเลยเพิ่นว่า เพราะว่าเพิ่นเงินหนักเอา ทางบ่าวเซียงคิดว่าจังใดสำหรับงวดต่อไป สิฝันสิให้อีกบ่
ให้อยู่ครับ
ให้คือเก่าเนาะ
ครับ
แล้วกินข้าวไปนี่
กินแต่เมื่อคืน
โอ้กินแต่เมื่อคืน แล้วคิดว่า โตทั้งแนวทางตัวเลขเนี่ยอีกโดนปันใดทั้งบุญนำโชคค่อยจะได้จากบ่าวเซียงอีกโดนบ่
ประมาณ 2-3 มื้อค่อยมาเอา
โอ้อีก 2-3 มื้อค่อยมาเอา
ครับ
พอมีแนวทางคร่าวๆให้ก่อนบ่สำหรับเลขวิ่งเอาแนวทางคร่าวๆสำหรับเลขวิ่งที่มักงวดต่อไปเนี่ย เลขวิ่งมักหยังเอา
ตกตามกำลังวัน ตกตามสี
มักหยังล่ะเลขวิ่ง คันว่าตามกำลังวัน
มักสี
4
เออ
โอ้ เอาเด้อครับ FC ครับ บ่าวเซียงก็เปิดเผยความลับออกมาหน่อยนึงแหละว่ามัก4ว่าซั่น สำหรับงวดต่อไปเนาะงวด16เมษายน2565ทางบ่าวเซียงก็ให้มาคร่าวๆก่อนเดี๋ยวจังใดเนี่ยทางบุญนำโชคก็จะมาตาม ให้เบิ่งอีกเทื่อนึงว่าตัวเลขของบ่าวเซียงนี่สิเป็นจังใด ให้ทาง FC ไป4ก่อนเนาะ
เออ
ให้4ก่อน โอ้ยเสียดายเด้คันเลขบ่าวเซียงเข้าเบิ่งนึงคือสิคัก สิรอก็นี่เลยเด้สิดังเลยล่ะบัดนี้
เออ
กินไปกาแฟ
กินแล้ว
กินแล้ว นี่แหละครับผม คือ ทางบ่าวเซียง ตอนนี้ก็นี่แหละครับเพิ่นนอนอยู่จั่งซี้ละนี่ล่ะ เสื้อผ้ากะ เดือนนึงครับค่อยเปลี่ยนเที่ยนึงบ่าวเซียงบอกว่ามันค่อยหอมว่าซั่น <laughs> แม่นบ่
เออ มีแต่ซุปบักเขือ
อ่า
บักเขือก็ ส่งไข่นะ
แต่มื้อนี่สิออกไปหาปลาหาปูหาปลาบ่นี่
ไป
บ่สิไปทางใดมื้อนี่
ทางพู้นทางนา บ้านหนองบัวบานพู้น
เอา กะสำหรับตัวเลขบ่าวเซียงกะเอาคร่าวๆไปก่อนเนาะครับผมทางบุญนำโชคกะสิเฮ็ดคลิปสั้นๆก่อน เดี๋ยวถ้าบ่าวเซียงมีแนวทางตัวเลขที่ชัดเจนยามใดเนี่ยบุญนำโชคก็สิมาทายให้ชัดเจน ให้เบิ่งให้ฟัง สำหรับงวดต่อไปเนาะครับสำหรับ งวดนี้ก็เอาซ้ำนี้ก่อนบ่าวเซียงเพิ่นก็สิได้ ไปหาปูหาปลาคือเก่านั่นล่ะครับเอา ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านครับขอบคุณครับขอบคุณบ่าวเซียงครับ
ครับ
นี่แหละครับผมสำหรับตัวเลขแนวทางของบ่าวเซียงต่องวดนะครับผม บ่าวเซียงก็ให้มา วิ่งที่4นะครับผม วิ่ง4งวดวันที่16เมษายน2565นะครับผม บ่าวเซียงก็ให้มาคร่าวๆก่อนแต่เดี๋ยวคันมีการเปลี่ยนแปลงจังใดเนี่ยบุญนำโชค จะเอามาให้เบิ่งคือเก่าครับบ่พลาดแน่นอนครับสำหรับตัวเลขบ่าวเซียงเพราะว่าเพิ่นเหลืออีกแค่3งวด มักบ่มักจังใดกะลองพิจารณาเบิ่งครับ FC ครับ บุญนำโชคกะหามาให้เป็นแนวทางบ่ได้หมายความว่าเลขบ่าวเซียงจะถือ 100% นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังแล้วครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านทุกคนครับ ที่คอยติดตามบุญนำโชคมาตลอด เจอกันคลิปหน้าครับ FC ครับ ขอบคุณครับ